ับอ้ายพิดภัยบอกฮะ ข้างหลังละโสดว่าข่ามีคนสอดบ่และยังเป็นโสดบอลอ้อ สวัสดีเสียหนุน่มเจฟหวยด้วยนะคะ รอยย่าลุกย่ารอมากขอไป